สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
นั่นคือบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่ไทยเพิ่งลงนามกับสหรัฐอเมริกา
อ๋อ เรื่องแร่สำคัญ critical minerals ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ที่บางทีเราอาจจะคุ้นกับคำว่าแร่หายากหรือ rare earth มากกว่า ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ครับ จริง ๆ แร่กลุ่มนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในยุคปัจจุบันเลยนะครับ เพราะเป็นวัตถุดิบที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลย
สำหรับพวกเทคโนโลยีใหม่
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า EV กังหันลม แผงโซลาร์เซลล์
ๆ โอ้โห เยอะเลยนะคะ
ครับ หรือแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็ใช้ ความต้องการเนี่ยพุ่งสูงขึ้นทั่วโลกเลยครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเรื่องนี้กันว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยมีเนื้อหาจริง ๆ เป็นอย่างไรทำไมความร่วมมือนี้ถึงเกิดขึ้นช่วงนี้
ครับ แล้วก็มุมมองรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงข้อคิดเห็นข้อกังวลต่างๆ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาด้วย โดยเราจะใช้ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เราได้รวบรวมมานะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ เริ่มต้นกันที่มุมมองของทางรัฐบาลก่อนเลยดีกว่า เพราะเรื่องนี้ก็มีเสียงสะท้อนกลับมาพอสมควรเลยนะคะ
ครับ มีทั้งคำถามข้อกังวลต่างๆ เนาะ
ค่ะ ทางท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็รมวต่างประเทศท่านสีหศักดิ์พงษ์เกตุแก้ว ท่านได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ไว้อย่างไรดังค่ะ
ครับ ทางรัฐบาลนี่เน้นย้ำจุดยืนชัดเจนมากนะครับว่าสิ่งที่ลงนามไปเนี่ยมันคือบันทึกความเข้าใจหรือ MOU
อือฮึ
ซึ่งในทางสถานะแล้วเนี่ยมันแตกต่างจากข้อตกลงหรือ agreement หรือสนธิสัญญา treaty อย่างชัดเจนเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นหลักที่ทางรัฐบาลพยายามสื่อสารออกมาเลย
แล้วความแตกต่างตรงนี้มันมีนัยสำคัญยังไง ในเชิงปฏิบัติหรือทางกฎหมายคะ
สำคัญมากครับ คือ MOU โดยทั่วไปเนี่ยถือเป็นเอกสารที่แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
หรือเป็นกรอบกว้างๆสำหรับความร่วมมือในอนาคต คือมันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายที่เข้มงวดเหมือนสนธิสัญญา
ที่ต้องผ่านสภาอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ ที่ต้องผ่านกระบวนการให้สัตยาบันตามรัฐธรรมนูญ จุดเด่นของ MOU คือความยืดหยุ่นสูง
ค่ะ
และที่สำคัญคือทั้งสองฝ่ายสามารถบอกเลิกได้นะครับ
เอ้าเหรอคะ
ครับ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพิจารณาแล้วว่าไม่ต้องการจะดำเนินการต่อก็บอกเลิกได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่าย
เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเป็นการแบบเปิดประตูเพื่อพูดคุยกันเฉยๆ มากกว่าจะเป็นสัญญาที่มัดตัวเราแน่น
ประมาณนั้นเลยครับ วัตถุประสงค์หลักที่รัฐบาลสื่อสารออกมาก็คือ ต้องการแสวงหาความร่วมมือด้านองค์ความรู้ ด้านเทคโนโลยี
ๆ อือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องการสำรวจการประเมินศักยภาพแหล่งแร่ ซึ่งตรงนี้ไทยอาจจะยังต้องการการพัฒนาเพิ่มเติม
ค่ะ
และแน่นอนก็คือการส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับแร่สำคัญเหล่านี้ ตลอดห่วงโซ่เลยครับ
แล้วเรื่องที่มีคนกังวลว่า เอ๊ะมันจะไปเอื้อประโยชน์ให้สหรัฐเป็นพิเศษหรือเปล่า ตรงนี้รัฐบาลว่ายังไงคะ
รัฐบาลยืนยันครับว่า การดำเนินการใด ๆ ภายใต้ MOU นี้จะต้องเป็นไปตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ต้องยึดหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส แล้วก็ต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ไม่มีการให้สิทธิพิเศษอะไรนอกเหนือกฎหมายแก่ใคร
มีมุมมองอื่นอีกไหมคะที่รัฐบาลนำเสนอเกี่ยวกับ MOU ฉบับนี้
มีอีกมุมที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
คือการมองว่า MOU นี้เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐ
ค่ะ
ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
อ๋อ ค่ะ
หลังจากที่อาจจะมีช่วงที่ดูห่างๆกันไปบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เป็นเหมือนใบเบิกทาง
เหมือนปูทาง
ครับ สร้างบรรยากาศที่ดีสำหรับการเจรจาในประเด็นอื่น ๆ ที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยในอนาคต
เช่นเรื่องอะไรคะ
เช่น การขอให้สหรัฐช่วยพิจารณาเรื่องกำแพงภาษีสำหรับสินค้าไทยบางประเภท อะไรแบบนี้ครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพจากมุมของรัฐบาลแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาดูเนื้อในกันบ้างดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วขอบเขตความร่วมมือที่ระบุไว้ใน MOU เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันกว้างขวางแค่ไหนคะ
จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ ขอบเขตความร่วมมือหลักๆ เนี่ยมีอยู่ 5 ด้านด้วยกันครับ ค่อนข้างครอบคลุมทีเดียว
น่าสนใจค่ะ เริ่มที่ด้านแรกเลยเป็นเรื่องอะไรคะ
ด้านแรกก็เป็นเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมากครับ คือการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ทางเทคนิค และก็ความเชี่ยวชาญ
เพื่ออะไรคะ
ก็เพื่อช่วยให้ไทยเราสามารถประเมิน แล้วก็วิเคราะห์ศักยภาพทรัพยากรแร่ที่เรามีอยู่ได้แม่นยำขึ้น
อ๋อค่ะ
แล้วก็พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเราด้วยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการเน้นสร้างความพร้อมให้เราก่อนนะคะ แล้วด้านการลงทุนล่ะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุด
ถูกต้องครับ ด้านที่ 2 คือการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งระบุชัดเจนเลยว่าต้องการให้ครอบคลุมตลอดห่วงโซ่อุปทาน
ตลอดห่วงโซ่
ครับ ตั้งแต่การสำรวจ การสกัด การแปรรูปจนถึงการรีไซเคิลเลย
อ๋อ ค่ะ
นี่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เพราะเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มในประเทศ ไม่ใช่แค่ขุดแร่ออกไปขายเป็นวัตถุดิบราคาถูกๆ
มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมคะในเรื่องการลงทุน เช่นมีการให้สิทธิพิเศษอะไรกับใครเป็นพิเศษไหม
มีจุดหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันเยอะครับ คือการระบุว่าผู้เข้าร่วมหรือ participants ซึ่งก็หมายถึงทั้งฝ่ายไทยและสหรัฐเนี่ย จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าโอกาสแรกในการพิจารณาลงทุน
First opportunity to invest.
ใช่ครับ first opportunity to invest ในสินทรัพย์แร่สำคัญที่อาจจะมีการซื้อขายหรือพัฒนาในไทย
แต่ว่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของแต่ละประเทศ และที่สำคัญคือการลงทุนนั้นๆเนี่ยต้องมาพร้อมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยี การพัฒนาทักษะ และก็การฝึกอบรมบุคลากรของไทยด้วย
ตรงโอกาสแรกในการพิจารณาลงทุนนี่เองนะคะ ที่อาจจะเป็นประเด็นให้ตีความได้หลายแง่มุม เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพิจารณาในส่วนข้อกังวลกันนะคะ แล้วด้านอื่นๆ มีอะไรอีกบ้างคะ
ด้านที่ 3 ครับ คือการสร้างกลไกความร่วมมือ อาจจะเป็นรูปแบบของการประชุมร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่
ค่ะ
จัดสัมมนา เวิร์กช็อปทำโครงการศึกษาวิจัยทางธรณีวิทยาร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาด้วยครับ
ด้านที่ 4 ดูเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบหรือนโยบาย
ใช่ครับ เป็นการร่วมมือเพื่อปรับปรุงแนวปฏิบัติ กฎระเบียบ และก็นโยบายที่เกี่ยวข้อง
เช่นอะไรบ้างคะ
อาจจะหมายถึงการทำให้กระบวนการขออนุญาตต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น
ค่ะ
การประสานงานระหว่างหน่วยงานส่วนกลางกับท้องถิ่นให้ราบรื่นขึ้น แล้วก็อาจรวมถึงการพัฒนากลไกหรือหน่วยงาน เพื่อดูแลความมั่นคงของสินทรัพย์แร่ด้วยครับ
ค่ะ แล้วด้านสุดท้ายล่ะคะ
ด้านสุดท้ายเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็การคุ้มครองตลาดครับ
คุ้มครองตลาด
ครับ โดยจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับโครงการหรือโอกาสในการประมูลที่อาจจะเกิดขึ้นให้รวดเร็วที่สุด
เพื่อให้
เพื่อให้บริษัทของทั้งสองฝ่ายมีข้อมูลเพียงพอในการเตรียมตัวครับ แล้วก็จะมีการประสานงานกัน เพื่อปกป้องตลาดแร่สำคัญในประเทศตามหลักการค้าเสรีและเป็นธรรม
อันนี้รวมถึงเรื่องราคาด้วยไหมคะ
อาจจะรวมถึงการพิจารณาเรื่องกรอบราคาขั้นต่ำหรือการกำหนดมาตรฐานที่สูงขึ้น เพื่อป้องกันการทุ่มตลาด หรือการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมจากภายนอกครับ
ฟังดูแล้วขอบเขตความร่วมมือมันกว้างจริง ๆ นะคะ ครอบคลุมตั้งแต่การหาข้อมูล ไปจนถึงการลงทุน การปรับปรุงกฎเกณฑ์ แล้วก็การดูแลกลไกตลาดเลย
ใช่ครับ จุดที่น่าสังเกตคือการให้ความสำคัญกับห่วงโซ่อุปทานทั้งระบบจริง
ค่ะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ๆ ครับ ตั้งแต่ต้นน้ำสำรวจ สกัด กลางน้ำแปรรูป ไปจนถึงปลายน้ำคือการรีไซเคิล ซึ่งอันนี้สอดคล้องกับแนวโน้มโลกที่ต้องการความยั่งยืน ความมั่นคงของวัตถุดิบ
ค่ะ
และการระบุถึงการคุ้มครองตลาดหรือกรอบราคาขั้นต่ำเนี่ย ก็สะท้อนความเข้าใจในพลวัตของตลาดแร่โลกนะครับ ที่มันมีการแข่งขันสูง แล้วก็อาจมีการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นได้
ทีนี้คำถามสำคัญก็คือทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้คะที่เรื่องแร่สำคัญมันกลายเป็นวาระเร่งด่วนขึ้นมาขนาดนี้ แล้วทำไมสหรัฐถึงมุ่งเป้ามาที่ความร่วมมือกับไทยในเรื่องนี้เป็นพิเศษคะ
อันนี้ต้องมองในภาพใหญ่ระดับโลกเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยความต้องการแร่สำคัญมันพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาล
ค่ะ
เพราะมันเป็นหัวใจของเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่เราพูดถึงกันทั้ง EV พลังงานสะอาด เซมิคอนดักเตอร์
อืม ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้เล่นรายใหญ่ที่ครองตลาดการผลิตแล้วก็การแปรรูปแร่เหล่านี้ โดยเฉพาะแร่หายากเนี่ยคือประเทศจีนครับ
จีนนี่ครองเยอะแค่ไหนคะ
ควบคุมสัดส่วนตลาดโลกอยู่ถึงราวๆ 70%หรืออาจจะมากกว่านั้นในบางชนิดนะครับ
โอ้โห 70%เลยเหรอคะ
ครับ เยอะมาก นั่นทำให้สหรัฐแล้วก็พันธมิตรตะวันตกเนี่ยต้องพยายามหาแหล่งอื่น เพื่อลดการพึ่งพาจีนลง
เป็นเรื่องความมั่นคงทาง supply chain
ถูกต้องครับ นี่คือยุทธศาสตร์สำคัญเรื่องความมั่นคงทางห่วงโซ่อุปทานเลย สหรัฐและก็หลายประเทศในยุโรปกำลังพยายามอย่างหนักที่จะสร้างห่วงโซ่อุปทานทางเลือก ที่มันไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่จีนเพียงแห่งเดียว
เพื่อลดความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์
ใช่ครับ ส่วนทำไมต้องเป็นไทย ปัจจัยแรกเลยก็คือ ที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ของไทยในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สหรัฐให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเชิงนโยบายต่างประเทศอยู่แล้ว
นอกเหนือจากที่ตั้งแล้วมีปัจจัยเรื่องศักยภาพแหล่งแร่ของเราเองด้วยไหมคะ อย่างที่มีข่าวฮือฮากันไปก่อนหน้านี้เรื่องลิเธียม โซเดียม
มีส่วนแน่นอนครับ ข่าวการค้นพบแหล่งลิเธียมโซเดียมในไทยเนี่ยสร้างความสนใจอย่างมาก
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดเรื่องปริมาณ
ค่ะ
คือข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณสำรองที่มันคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์จริงๆเนี่ยยังต้องการการสำรวจและยืนยันเพิ่มเติมอีกมากก็ตาม
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า เทคโนโลยีการสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐเนี่ยเขาก้าวหน้ามาก
อือฮึ
หรือเทคโนโลยีที่แตกต่างออกไปก็ได้ครับ
มันเหมือนกับว่าแร่สำคัญเหล่านี้ กลายเป็นแบบน้ำมันชนิดใหม่ของยุคดิจิตอลไปแล้ว ที่ประเทศต่างๆกำลังแย่งกันเข้าถึง
โอ้ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ มันกลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดจริงๆ
ค่ะ
การที่สหรัฐเข้ามาสร้างความร่วมมือด้านนี้กับไทย จึงมองได้ว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ ในการสร้างเครือข่ายพันธมิตรด้านห่วงโซ่อุปทาน
แล้วก็อาจจะตรงกับเป้าหมายของไทยเองด้วย
ครับ ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะสอดรับกับเป้าหมายของไทยเองที่ต้องการผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า หรือ EV Hub และก็เรื่องพลังงานสะอาดด้วยครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทางที่จะมีแต่ด้านบวกหรือโอกาสอย่างเดียว มันต้องมีเสียงสะท้อน มีข้อกังวลหรือคำถามตามมาแน่นอน
ครับ ซึ่งก็มีจริง
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีจริง ๆ ด้วย เราลองมาพิจารณาประเด็นเหล่านี้กันบ้างอย่างเป็นกลางนะคะ
ๆ ครับ ประเด็นแรกๆที่ดังขึ้นมาเลยก็มาจากเวทีการเมืองนะครับ โดยเฉพาะจากสสภัทรพงษ์ลีลาภัทร์จากพรรคประชาชน
ค่ะ ท่านตั้งคำถามว่าอะไรคะ
ท่านตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่าใน MOU นี้ไทยได้อะไร แล้วก็ดูเหมือนจะเสียเปรียบหรือไม่
แล้วท่านมองว่าเราเสียเปรียบตรงไหน หรือกังวลเรื่องอะไรเป็นหลักคะ
ความกังวลหลักๆ ของท่านก็คือ เนื้อหาบางส่วน โดยเฉพาะเรื่องโอกาสแรกในการพิจารณาลงทุนที่เราคุยกันไปตะกี้
ค่ะ
ว่ามันอาจจะถูกตีความหรือนำไปปฏิบัติในลักษณะที่ให้สิทธิพิเศษแก่บริษัทสหรัฐ
ในการเข้าถึงข้อมูล
ใช่ครับ ในการเข้าถึงข้อมูลพิกัดแหล่งแร่ที่สำคัญก่อนใคร แล้วก็มีโอกาสในการลงทุนตัดหน้าประเทศอื่นๆ
อือฮึ
รวมทั้งอาจจะได้รับการอำนวยความสะดวกทางกฎหมายที่รวดเร็วกว่าปกติ ซึ่งท่านกังวลว่ามันอาจทำให้ไทยตกอยู่ในสถานะที่เป็นรอง
หรือเป็นแค่ สนามแข่งขัน
ครับ หรือเป็นเพียงสนามให้มหาอำนาจเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ ในบริบทการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีน
นอกจากนี้ยังมีเรื่องความพร้อมของไทยเองด้วย
ใช่ครับ ยังกังวลเรื่องความไม่พร้อมของไทยเอง ทั้งในแง่องค์ความรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับแร่เหล่านี้ และที่สำคัญคือมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมที่จะมารองรับ หากเกิดการทำเหมืองขนาดใหญ่ขึ้นมาจริง
ประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนี้น่าจับตามากเลยนะคะ เพราะมันเชื่อมโยงกับปัญหาที่มีอยู่เดิมด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ
ๆ ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้สอดคล้องอย่างยิ่งกับข้อห่วงใย ข้อสังเกตจากภาควิชาการ
ค่ะ
อย่างอาจารย์สืบสกุลกิจนุกร จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งท่านทำงานวิจัยและก็คลุกคลีกับปัญหามลพิษข้ามพรมแดนในพื้นที่ภาคเหนือมานานมากครับ
อาจารย์สืบสกุลท่านชี้ประเด็นอะไรที่น่ากังวลบ้างคะเกี่ยวกับ MOU นี้
อาจารย์สืบสกุลให้มุมมองที่ลึกและก็กว้างขึ้นหลายประเด็นเลยครับ อย่างแรกคือท่านย้ำว่า MOU นี้พูดถึงแร่สำคัญ หรือ Critical Minerals CTM
ค่ะ
ไม่ใช่แค่แร่หายาก ถูกต้องครับ ซึ่งมันมีรายการยาวเหยียดกว่า 60 ชนิดเลย ไม่ได้จำกัดอยู่แค่แร่หายาก Rare Earth ที่เราอาจจะนึกถึงเป็นอย่างแรก
อ๋อ มันรวมถึงแร่อื่น ๆ ด้วย
ใช่ครับ มันรวมถึงแร่พื้นฐานอย่าง แมงกานีส ดีบุก ตะกั่ว พลวงด้วย ซึ่งหมายความว่าห่วงโซ่อุปทานและผลกระทบเนี่ย มันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะครับ
แล้วเรื่องผลกระทบข้ามพรมแดนที่เป็นปัญหาเดิมอยู่แล้วล่ะคะ อาจารย์ว่ายังไงบ้าง
นี่คือประเด็นใหญ่ที่ท่านเน้นย้ำเลยครับ อาจารย์สืบสกุลชี้ว่า ปัจจุบันเนี่ยไทยเป็นเหมือนจุดพัก แล้วก็เป็นผู้นำเข้าแร่ CTM โดยเฉพาะแร่หายากจำนวนมาก จากประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมา
จากเมียนมา
ครับ โดยเฉพาะจากพื้นที่รัฐคะฉิ่น ซึ่งการทำเหมืองที่นั่นส่งผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมรุนแรงมาก
มีการปนเปื้อน
ใช่ครับ มีการปนเปื้อนของสารพิษลงสู่แม่น้ำสายหลักที่ไหลเข้าไทย เช่น แม่น้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก
แล้วก็ลงแม่น้ำโขงต่อ
ครับ แล้วก็ส่งผลต่อไปยังแม่น้ำโขง ปัญหานี้เป็นเรื่องเรื้อรังที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่มีแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนเลยครับ
หมายความว่าการส่งเสริมการลงทุนภายใต้ MOU นี้ อาจจะยิ่งทำให้ปัญหาการนำเข้าแร่จากพื้นที่ที่มีปัญหามันรุนแรงขึ้น หรือว่าตัวเลขการนำเข้าจริง ๆ อาจจะสูงกว่าที่เรารายงานกัน
เป็นความกังวลสำคัญเลยครับ อาจารย์สืบสกุลตั้งข้อสังเกตว่า ตัวเลขนำเข้าแร่อย่างเป็นทางการเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อย
อ๋อ เหรอคะ
ครับ เพราะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการลักลอบนำเข้าที่ไม่ผ่านระบบอีกมาก
อืม
และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือบทบาทของกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ในเมียนมา ที่อาจจะเป็นผู้ควบคุม หรือได้รับผลประโยชน์จากการทำเหมืองและการค้าแร่เหล่านี้
ค่ะ
การมี MOU นี้อาจกลายเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับห่วงโซ่อุปทานที่อาจจะมีปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน และสิ่งแวดล้อมซ่อนอยู่เบื้องหลัง
โดยที่ใน MOU ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
ครับ โดยที่ในตัว MOU เองไม่ได้มีการระบุถึงกลไกการตรวจสอบ การป้องกันหรือการเยียวยาผลกระทบเหล่านี้เลย โดยเฉพาะผลกระทบข้ามพรมแดน
อาจารย์สืบสกุลก็เลยเรียกร้องเรื่องความโปร่งใส แล้วก็การจัดการที่ต้นต่อ
ใช่ครับ มีข้อเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยรายละเอียดแผนงานภายใต้ MOU ให้สาธารณะรับทราบมากขึ้น ค่ะ แล้วก็เสนอให้พิจารณายุติ หรือชะลอการนำเข้าแร่ CTM จากเมียนมา โดยเฉพาะจากพื้นที่ที่มีปัญหา
เพื่อกดดัน
ครับ เพื่อกดดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่ต้นทาง แล้วก็เพื่อพิสูจน์ให้ชัดเจนถึงความเชื่อมโยงกับปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นในฝั่งไทยด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องความพร้อมทางกฎหมายของไทยเองด้วยใช่ไหมคะว่าเรารองรับเรื่องนี้ได้แค่ไหน
ครับ อันนี้ก็สำคัญ มีการชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อบริหารจัดการแร่สำคัญโดยเฉพาะเลยนะครับ
ยังไม่มีกฎหมายเฉพาะ
ครับ ที่จะครอบคลุมมิติที่ซับซ้อนต่างๆ ทั้งเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมเชิงยุทธศาสตร์หรือ SEA การประเมินผลกระทบทางสุขภาพ HIA
ค่ะ
เรื่องความมั่นคงของทรัพยากร การแบ่งปันผลประโยชน์ที่เป็นธรรมสู่ท้องถิ่น หรือการสร้างระบบตรวจสอบย้อนกลับห่วงโซ่อุปทานหรือ traceability
อ๋อ ที่เป็นมาตรฐานสากลใหม่
ใช่ครับ ที่ได้มาตรฐานสากล ซึ่งปัจจุบันเน้นเรื่องความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสิทธิมนุษยชนอย่างเข้มข้นมากครับ
ๆ การที่ยังไม่มีกรอบกฎหมายที่รัดกุมมารองรับ แต่เรากำลังจะเปิดรับการลงทุนในอุตสาหกรรมที่อาจจะมีผลกระทบสูงมากเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ข้อกังวลทั้งหมดนี้มันสะท้อนถึงคำถามใหญ่ ๆ ที่สังคมไทยต้องเผชิญเลยนะครับ คือ 1. เราจะรักษาสมดุลระหว่างการเปิดรับโอกาสทางเศรษฐกิจ กับการปกป้องอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติของเราได้ยังไง
ค่ะ
2. เราจะสร้างหลักประกันความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อมได้ยังไง โดยเฉพาะกับปัญหามลพิษข้ามพรมแดนที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยตรง
และ 3
และ 3 คือเรามีความพร้อมด้านกฎระเบียบและกลไกกำกับดูแลมากน้อยแค่ไหน ก่อนที่จะเดินหน้าเต็มตัวในเรื่องนี้ นี่คือโจทย์ท้าทายที่ต้องหาคำตอบอย่างรอบคอบมากครับ
และที่น่าสนใจคือ MOU เรื่องแร่สำคัญนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวนะคะ แต่ดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกับข้อตกลงด้านการค้าอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ด้วยตรงนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือในเวทีการเจรจาระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ มักจะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นแบบเดี่ยวๆ
อ๋อ ค่ะ
ข้อตกลงด้านทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ มักจะมีความเชื่อมโยงกับการเจรจาต่อรองในประเด็นการค้า การลงทุนหรือผลประโยชน์อื่น ๆ ด้วยเสมอ
ซึ่งกรณีนี้ก็มี
ครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็มีข้อมูลปรากฏออกมาเช่นกันครับ
มีรายละเอียดอะไรบ้างคะเกี่ยวกับข้อตกลงการค้าที่ว่านี้
จากข้อมูลที่สำนักข่าวรอยเตอร์ส แล้วก็ทำเนียบข่าวของสหรัฐเผยแพร่ออกมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ ระบุถึงกรอบข้อตกลงการค้าต่างตอบแทน หรือ Reciprocal Trade Agreement Framework
ค่ะ เนื้อหาว่ายังไงบ้างคะ
สาระสำคัญคือฝ่ายไทยเราจะลดอุปสรรคทางภาษีสำหรับสินค้านำเข้าจากสหรัฐประมาณ 99%ของรายการทั้งหมด
99%เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็จะมีการผ่อนปรนข้อจำกัดด้านสัดส่วนการถือหุ้นของนักลงทุนต่างชาติ คือสหรัฐ ในธุรกิจโทรคมนาคมด้วย
แล้วในฝั่งไทยมีข้อผูกพันอะไรตอบแทนไปบ้างคะ
รายงานระบุว่าไทยให้คำมั่นที่จะจัดซื้อเครื่องบินจากสหรัฐจำนวน 80 ลำ
80 ลำ
ครับ ซึ่งคิดเป็นมูลค่ามหาศาลถึงราวๆ 18,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห
แล้วก็จะนำเข้าสินค้าพลังงานจากสหรัฐ เช่นก๊าซธรรมชาติเหลว LNG แล้วก็น้ำมันดิบ รวมมูลค่าประมาณ 5,400 ล้านดอลลาร์ต่อปี
ยังมีอีกไหมคะ
ครับ นอกจากนี้ยังมีการเจรจาเรื่องการซื้อสินค้าเกษตร เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็กากถั่วเหลืองที่ยังอยู่ระหว่างดำเนินการด้วยครับ
โอ้โห พอเห็นภาพรวมแบบนี้ มันทำให้ MOU แร่สำคัญ ดูเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะ คือมีการให้และรับในหลายมิติพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ครับ การพิจารณาภาพรวมทั้งหมด ทั้งเรื่องแร่ เรื่องการค้า แล้วก็การลงทุนขนาดใหญ่เหล่านี้ ช่วยให้เราเข้าใจบริบทและความซับซ้อนของการเจรจา และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐในช่วงเวลานี้ได้ดียิ่งขึ้นครับ
เอาไว้ค่ะ เราคุยกันมาพอสมควรเลย ได้เห็นทั้งมุมมองจากรัฐบาล รายละเอียดในตัว MOU เอง บริบททางภูมิรัฐศาสตร์ และที่สำคัญคือข้อกังวลและคำถามจากหลาย ๆ ฝ่าย รวมถึงภาพรวมข้อตกลงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับผม
ถ้าจะลองสรุปภาพรวมทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราคะ
ครับ ถ้ามองจากมุมที่รัฐบาลนำเสนอนะครับ MOU นี้ก็คือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ เป็นจุดเริ่มต้นความร่วมมือที่ยังไม่ผูกมัด
ค่ะ
เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี ดึงดูดการลงทุน แล้วก็ยกระดับบทบาทของไทยในห่วงโซ่อุปทานแร่สำคัญของโลก ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต
พร้อมกับกระชับสัมพันธ์กับสหรัฐ
ครับ พร้อมกันนั้นก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอย่างสหรัฐไปด้วยในตัว
แต่ในอีกด้านหนึ่ง เสียงสะท้อนจากภาคประชาสังคม นักวิชาการ แล้วก็ฝ่ายการเมือง ก็ดังขึ้นมาพร้อมคำถามสำคัญสำคัญเลยนะคะ
ครับ
ทั้งเรื่องความโปร่งใส
ครับ
การได้เปรียบเสียเปรียบของไทย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน โดยเฉพาะปัญหามลพิษข้ามแดนที่ยังแก้ไม่ตก
ครับ และก็ความพร้อมของกลไกกฎหมายภายในประเทศเราเอง ว่าจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ได้ดีแค่ไหน
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้แรงกดดัน และก็แรงดึงดูดของการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งไทยเราก็ตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ทำให้ทุกการตัดสินใจมันมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ส่งผลกระทบในหลายมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว
มันคือภาพที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ มีทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจที่ดูน่าตื่นเต้นมาก ๆ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความท้าทายและความเสี่ยงใหญ่หลวงเหมือนกัน
ครับ ทั้งในมิติสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็อธิปไตยในการจัดการทรัพยากรของชาติด้วย
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องอาศัยการพิจารณาอย่างรอบคอบ การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนจริง ๆ นะคะ
ครับ และการตัดสินใจที่มองถึงผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศเป็นสำคัญที่สุด
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากชวนคิดต่อสักนิด ในยุคที่แร่สำคัญกลายเป็นที่ต้องการอย่างสูงแบบนี้ และประวัติศาสตร์ก็มักจะสอนเราว่า การทำเหมืองขนาดใหญ่มักจะทิ้งปัญหาไว้เบื้องหลังเสมอ
ครับ เป็นบทเรียนที่เห็นกันบ่อย
ใช่ค่ะ สังคมไทยเราควรจะเริ่มตั้งคำถาม พูดคุย หรือวางกลไกป้องกันอะไรกันบ้างตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่โอกาสทางเศรษฐกิจจากแร่สำคัญครั้งนี้เนี่ย
ๆ ครับ
มันจะนำมาซึ่งประโยชน์ที่ยั่งยืนและเป็นธรรมจริง ๆ โดยไม่เป็นการสร้างต้นทุนที่เราอาจจะต้องจ่ายคืนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นทางสิ่งแวดล้อม สังคม หรือแม้กระทั่งความขัดแย้ง
ครับ เราจะเรียนรู้จากอดีต แล้วก็ออกแบบอนาคตที่ดีกว่าได้อย่างไร
ใช่ค่ะ นี่อาจเป็นคำถามสำคัญที่สุดที่เราทุกคนคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ